เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยพร้อมอยู่ได้เลยนะครับ อย่างนี้พื้นที่กว้างขวางด้วยแต่ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นลดราคา จากเดิมขายอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นครับ ตอนนี้ลดแล้วลดอีกครับ ลดไปลดมาเหลือเพียงหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเอง นี่ครับ ราคาคุ้มๆพื้นที่กว้างๆรอบๆก็เป็นสวนนะครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย มีเพื่อนบ้านอยู่ข้างๆ แต่ไม่อึดอัดนะพื้นที่กว้างด้วยครับ ภายในตัวบ้านพร้อมอยู่ ห้องโถงใหญ่กว้าง มีพื้นที่ปลูกต้นไม้ผลไม้ทำสวนได้อีกสบายๆเลย มีบ้านเลขที่พร้อมครับ บ้านเลขที่สวยด้วย บ้านเลขที่หนึ่งร้อยครับ บ้านชั้นเดียวโล่งๆครับ กั้นห้องเพิ่มได้อีก ตัวบ้านกว้างแปดเมตร ลึกหกเมตรครับ แล้วก็ยังมีเฉลียงด้านหน้าบ้านอีกไปนั่งเล่นกันได้ กว้างแปดเมตร ลึกสามเมตร สำหรับเฉลียงนะครับ รวมเนื้อที่ตัวบ้าน เจ็ดสิบสอง ตารางเมตร บนพื้นที่ดิน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวาครับ พื้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวา ตัวที่ดินด้านหน้าหันทิศเหนือมีที่เหลือๆไปต่อเติมสร้างบ้านเพิ่มได้อีก ของแถมมีด้วยครับ อย่างเช่นแถมแอร์ ปั๊มน้ำ ถังพักน้ำ ผ้าม่าน มุ้งลวด เครื่องทำน้ำอุ่น ตู้เย็นก็แถมมาให้ด้วยครับ ถังซักผ้าด้วย เตียงนอนก็แถมด้วย ทำเลดีเดินทางสะดวกนะครับ ใกล้อบต.ท่าวังพร้าวแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้เซเว่น สามจุดห้า กิโล ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับ แปลงนี้อยู่อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ